ปลูกที่กินนะคะ กินในสิ่งที่ปลูกนะคะ อืม มัมเบอรี่ ได้เลิกได้ยามตัดขนุนนะคะ วันนี้จะตัดขนุนให้ดูนะคะ แก่แล้ว นี่ก็ข่าค่ะ กล้วยก็แก่วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะตัดไปแขวนไว้ให้นก นี่ค่ะ พันปักช่องห้าศูนย์เนี่ย ลูกโบโตเต็มที่แล้วแต่ นกหรือแมงหนูมาตอมก็เลยต้องจำเป็นต้องตัดมันเนาะ
โอ้ ถึงบ่ล่ะโอ้ยอยา
ป๊าด
นี่ไหนล่ะพาแมงวันตอมอะพาบ่
เดี๋ยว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 
พาเบิ่งบ่ล่ะเอามีดน้อย
โอ้โอ้โอ้
อ่ะ
เดี๋ยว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 
ไป
นี่ก็ถ่ายนอน นี่ค่ะมักมีค่ะ ปลูกในสิ่งที่กินกินในสิ่งที่ปลูกนะคะ ขนุนมันมีสามปีแล้วค่ะเนี่ย ได้กินหน่วยละ เอ๊ะนาอี สามปีกว่ามะ อืม หวานค่ะ เห็ดข้าวเหนียวมูนเนาะ ข้าวเหนียวมูนมันมีแล้วก็สลัดน้ำกะทิหรือว่า อ่าอย่างก็ ลอดช่องใส่ขนุนเนาะ รวมมิตร หมากนี่ จำซื้อพันธุ์มันบ่ได้ค่ะว่าพันธุ์อะไรอย่าง ซื้อมาจาก งานมะขามหวานสามปีสามปีกว่าๆแล้ว นี่ค่ะ ต้นมันกับเบิ่งหายให้เบิ่งหลายครั้งแล้วเนาะ เดี๋ยว ให้เบิ่งอีกทีนึงค่ะต้นมันนะ เล็กพริกขี้หนูต้นน้อยๆ อืม นี่อันก็ข้าวเหนียวขนุนก็แซ่บก็ค่ะข้าวเหนียวดำ อืม